แมวจับหนูกิน <laughs> โยมว่ามันบาปไหม แมวมีเจตนาจะฆ่าสัตว์ หรือเพียงเจตนาเพียงจะกินอาหารลองคิดดูข้อนั้น แล้วเมื่อแมวมันมีธรรมดาที่จะต้องกินหนูเป็นอาหารเนี่ยนะ มันก็ไม่มีเจตนาที่ไม่ต้องมีเจตนาที่จะฆ่าสัตว์นะ ถ้าว่ามี อำนาจทิพย์รู้ใจแมวได้ ก็รู้ได้ว่าแมวนี้ไม่ได้เจตนาจะฆ่าสัตว์หรือทำปาณาติบาต แมวเจตนาแต่จะกินอาหารเท่านั้น นั่นแมวไม่ขาดศีลปาณาติปาตาเวรมณีเหมือนกับที่คนบางคนเขาพูด มีคนบางคนเขาพูดว่าแมวนั้นเป็นสัตว์ที่มีบาปล่วงศีล ขาดศีลอยู่เรื่อย <laughs> ก็ตามใจเขาเขาพูดอย่างนั้นก็ตามใจเขา แต่ถ้าพุทธบริษัท ที่รู้เรื่องสิกขาบทดีรู้วินัยดีรู้ธรรมะดีคงจะไม่พูดอย่างนั้น นั่นก็ต่อไปนี่เราก็ไปทำจิตใจ เสียให้ดีนะอย่าให้ วิปฏิสารเดือดร้อนกินแหนงใจตัวเองว่าได้ทำบาปจะแล้ว อะไรนิดหนึ่งก็บาปจะแล้ว กระดุกกระดิกก็ไม่ได้แล้ว ลงไปเดินนี่มันก็เหยียบอะไรตายแล้ว <laughs> มันก็ไม่ต้องเดินกันแล้ว หรือว่าจะต้องป้องกันตัว จากโรคพยาธิอย่างนี้ก็ทำไม่ได้แล้ว เนี่ยมันจะ ดีเกินพระพุทธเจ้าไปแล้วถ้าอย่างนี้ เอาตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้แล้วก็ได้สอนว่าอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ถือเจตนาเป็นใหญ่ เราอาจจะมีข้อต่อรองด้วยเจตนานี่เราไม่ต้องเป็นบาป เพราะไม่มีเจตนาจะฆ่า อาตมาเคยพูดชนิดที่ เขาหาว่า มันไม่ถูกนะ คือว่าผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวด้วยจิตใจบริสุทธิ์ แล้วไม่บาปอ่ะ เช่นผู้พิพากษา สั่งพิพากษาประหารชีวิตอย่างนี้เขาไม่ได้บาปเพราะเขาไม่มีเจตนาจะฆ่า คนนั้นเขามีเจตนาจะ ปฏิบัติตาม ความยุติธรรมที่เรา ยอมรับและบัญญัติขึ้นไว้ว่ากฎหมายได้บัญญัติขึ้นไว้อย่างนี้ หรือแม้แต่เพชฌฆาตที่เขาจะต้องทำหน้าที่ของเขาทำที่ให้คนคนตายลงไปเพราะคนนี้มันควรจะตายโดยกฎของสังคมหรือกฎหมาย เพชฌฆาตเขาไม่ได้เจตนาจะทำคนให้ตาย เขามีเจตนาจะ รักษากฎหมายหรือความยุติธรรม หรือปฏิบัติหน้าที่ของเขา ในศาสนาชัยนะหรือเดียรถีนิครนนั้นก็มีบัญญัติไว้ เสียเลย เพื่อไม่ให้ต้องสงสัยลำบาก เช่นว่าไม่มีปาณาติบาตเพราะเหตุหน้าที่ ไม่มีปาณาติบาตเพราะเหตุการกระทำหน้าที่ เขาเขียนไว้ในบทบัญญัติในทางศาสนาเลย เช่นชาวนาไถนาไม่มีบาปเพราะทำให้สัตว์ตาย เช่นทหาร ไปรบเพื่อความเป็นธรรมเป็นความถูกต้องนั่นนะทหารเหล่านั้นไม่มีบาปเพราะปาณาติบาต มีมากข้อที่เขาเขียนไว้ชัด ที่ในศาสนาพุทธเราไม่ได้เขียนไว้ชัดเลยทำ ทิ้งไว้เป็นปัญหาที่ว่าจะตัดสินเอาเองจะคิดเอาเอง ยังยุ่งยากลำบากอยู่ นั่นจึง แนะว่าควรรู้จักพินิจพิจารณา เกี่ยวกับเจตนานี่ให้ดีๆจะป้องกันไม่ให้ เกิดบาป ขึ้นโดยที่มันไม่มีบาป โดยที่แท้มันไม่ได้เป็นบาปแล้วเราโง่ไปเองว่ามันเป็นบาปมันก็บาปเหมือนกันนะ มันมาร่อนใจ อยู่ด้วยกันนะ นั้นช่วยกันปฏิบัติให้ถูกต้องในข้อนี้ อย่าไปยกบาปให้แก่ศาสนา ว่าเพราะถือพุทธศาสนานี่ทีเดียวจึงลำบากเหลือเกินนี่อย่างนี้ไปยกบาปให้พระพุทธศาสนาแล้ว จริงๆมันไม่มีที่พุทธศาสนาจะทำให้ใครลำบากมันไม่มี ที่เรามันไปถือผิดๆเองแล้วก็ไปยกบาปให้ว่ามันเพราะ พุทธศาสนานี่แล้วมันลำบากเหลือเกินจะทำมาหากินอะไรก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยจะได้ ไถนาก็ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น แล้วเป็นนั้นว่าวันนี้เราพูดกันเรื่อง ปัญหาเกี่ยวกับปาณาติบาตในระหว่างศาสนา ให้ได้ใจความว่าทุกศาสนาบัญญัติเรื่องนี้ไว้ต่างๆกัน เมื่อคนเขาปฏิบัติตรงตามบทบัญญัติแห่งศาสนาที่เขาถือแล้วเราอย่าไปวิจารณ์เขาเลย ถ้าเราชอบอย่างไรเราชอบตามหลักของพุทธศาสนาอย่างไรเราก็ปฏิบัติให้ตรงตามหลักของพระพุทธศาสนา และถ้าจะถือมันมากกว่านั้นก็ให้มีเหตุผลในทางพระธรรมทางธรรมะ ทางกฎของธรรมชาติ ว่าเราควรจะถือให้ยิ่งขึ้นไปถ้าทำได้ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามแต่ตอนนี้ท่านไม่บัญญัติ คือพระพุทธเจ้าจะไม่บัญญัติว่าจงกินแต่ผักอย่ากินเนื้อนี่ท่านก็ไม่บัญญัติ แต่ถ้าใครจะทำได้มันก็ดีเหมือนกัน เรามานั่นเอาเอง เราจะไม่กินเนื้อจะกินแต่ผักหรือเราจะกินแต่ผลไม้หรือจะกินแต่ตามที่เราจะทำได้ เราใช้สติปัญญาของเราเองก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องบัญญัติตายตัวเป็นส่วนรวมสำหรับทุกคน นี่ ต้องมองเห็นว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้าโดยแท้จริง ท่านจึงบัญญัติอะไรรอบคอบ ไม่มีช่องโหว่ให้มัน ผิดได้ หรือไม่ทำให้คนลำบาก หรือทำให้คนปฏิบัติได้ พุทธบริษัทเราก็ปฏิบัติให้ได้ แล้วก็ไม่ยกตนข่มผู้อื่นซึ่งเขาปฏิบัติไม่เหมือนเรา ความประสงค์ของอาตมาที่พูดเรื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวนี้การบรรยายนี้ก็ เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ขอยุติไว้ แต่เพียงเท่านี้ เป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าสวดบทพระธรรม สำหรับส่งเสริมกำลังใจในการปฏิบัติพระธรรม สืบต่อไป